안녕하세요
สวัสดีค่ะ
คิมนะครับ
<laughs> ซึงกีนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับรายการไม่สวยก็เหนื่อยหน่อย
อ่ะ ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะครับ
ถึงว่าวันนี้คุณคิมดูเพลียๆนะคะวันนี้
วันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามา
<laughs>
เนื่องจากว่าทั้งคุณคิมแล้วก็คุณซึงกีเนี่ยเป็นคนที่ไปเกาหลีบ่อย
อื
เราก็เลยแบบอยากมาคุยกันเรื่องครั้งแรกในเกาหลีอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยนะครับไปเกาหลีครั้งแรกกันเมื่อไหร่
ม คือคุณซึงกีน่าจะไปก่อนเพราะช่วงนั้นคุณซึงกีไปเรียนเนาะแต่ว่าคุณ
อืม
ทำไมเราไม่ตอบของเราล่ะครับ
คิมไปทำงาน
อุ้ยประมาณสิบปีที่แล้ว <laughs> ถ้า
อ่าฮะ
ก็น่าจะรู้ก็น่าจะรู้อายุเราเนาะถ้าคุณคิมไปทำงานที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนี่แหละ
ครั้งแรกเลยนะคะ
ตัดอ้อยหรือ
ศัลยกรรม
อ่าฮะ
ว่าเก็บผลไม้หรือ
เก็บผลไม้หนาวมากตอนนั้น
<laughs> เดี๋ยวเอ๊ยยังไงเนี่ย
ประมาณ ห้าถึงหกปีที่แล้วครับอืม
ห้าหรือหก
หกไปเลยอืมหกปีที่
อ่ะ
เราจะจี้ทำไมไม่ได้อยู่ในสภา
แล้ว
แต่ว่าของซึนกีเองเนี่ยตอนนั้นไปอ่าไปเรียนไปเรียนสมัยมหาลัยค่ะ
<laughs> อืม อืม
ดูยกระดับ
<laughs>
ไปเก็บผลไม้อีกคนหนึ่งก็
ไปเรียนศึกษาอยู่ในโซลตอนนั้นอยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่า
ไปเรียนไปเรียน
แรงมากตอนนี้อยู่คังนำแต่คังนำไม่ค่อยมีผลไม้ให้เก็บเท่าไหร่
กังนำเนาะ
ครั้งแรกเนี่ยเราตกใจกับวัฒนธรรมอะไรที่มันแบบแตกต่างจากบ้านเราแค่
อืม
อืม
ไหนอะไรยังไงไหม
ตกใจแรกเลยที่ทำงานกับเกาหลีก็คือเวลาเราจะเป็นหัวหน้าคนเนี่ย
อืม
เราต้องมีอายุที่เยอะกว่าแม้ถึงแม้มันอาจจะแบบไม่ใช่อายุ ที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ในไทยมันไม่มีเลยเนาะ
อืม อืม
ในไทยคือจะไม่มีใครโกงอายุ
ทุกคนอยากอายุน้อยเมื่ออยู่ที่ไทย
ก็ใช่
ใช่ทุกคนอยากอายุน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือที่เกาหลีวัฒนธรรมก็จะเป็นแบบว่ารุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำงานมันมีผล
อืม ตอนแรกไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่ เพราะว่า
<laughs>
สาบานไว้แล้วนะสาบานกันแล้วนะ
<laughs> อ่ะ ใช่แต่ว่าตอนไปเรียนก็คือเหมือนแบบทุ่มสองทุ่มเราก็ชวนเพื่อนออกไปแบบซื้อไอติมกินกันขากลับก็เดินมาแบบมันก็ไฟมืดๆสลัวสลัวเนาะข้างกำแพงอ่ะก็เห็นเป็นแบบผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่เหมือนทำท่าเหมือนแบบ
อื ม
อุ้มอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งในระดับแบบเออประมาณใต้เข็มขัด
คุณถอด
อ๋อต้องทำคำด้วยน่าสนใจนะเออ
ใช่ เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็แบบเอ้ยอยากรู้ว่า
อยากรู้ว่า
เฮ้ย
<laughs> อยากรู้อยากรู้ด้วย
ใช่ว่าแบบ
คือ คือตอนแรกไม่อยากรู้พอเห็นว่าใต้เข็มขัดปุ๊บ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่คือแบบเรารู้สึกมันเป็นขยุ่มขยุ่มเลยแล้วก็เลยแบบเอ๊ะ
ขยุบขยุบ
จริงๆก็คือแบบตัวอะไรวะแล้วหันไปดูแล้วก็คือไม่ใช่นางเป็นคนโรคจิต จริงๆอันนี้ช็อกมาก
ก็คือไม่ใช่วัตถุอะไรแต่ว่า
ก็คือ เออได้แหละสะกิดเพื่อนมึงลองดูดิใช่ปะวะอย่างเงี้ยพอหันไปดูอีกทีนึงก็คือสะกิดกับจับมือกันแล้วก็วิ่ง วิ่ง
โอ้ยตลกอ่ะ
กลัวคือกลัวแล้วคือเหมือนแบบว่าหออ่ะที่เราอยู่ที่ตอนที่ไปเรียนอ่ะมันเป็นหอรวมแต่ว่าเขาจะสลับชั้นกันก็คือผู้หญิงสมมุติว่าผู้หญิงอยู่ชั้นหนึ่งผู้ชายชั้นสองอะไรเงี้ยแล้วเราขึ้นลิฟต์อ่ะเราเจอใครใส่แว่นอ่ะเรากลัวหมดเลย
อ่า อืม อืม อ้าว
ตอนนั้นน่ะจริง
แล้วหลังจากวันนั้นคือคือไปซื้อไอติมอีกทุกวันเลย
ๆไม่เราไม่ออกไปเลยกลางคืนกลัว
เมาแรกในเกาหลี
โอ้ย
ไม่ไม่ดื่ม
ไม่ถึงกับเมาขนาดนั้นนะแต่ว่าเป็นการเมาที่มันไม่ควรไปเมานะเวลานั้นนั่นก็คือ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับฉัน
เราไปด้วยกันเราไปด้วยกัน
ไม่เกี่ยวกับฉัน
เมื่อมันห้าปีที่แล้วจำได้ <laughs> มันเป็นช่วงเวลาทำงานนะเนาะแล้วเราก็
ไม่ไม่ อะไร ก็
<laughs> แล้วเราก็
เราเรื่องในสวนไปสิ
แล้วเราอ่ะก็แอบไปกินเบียร์กันแบบคือ signature ของเกาหลีคือเบียร์กับไก่ต้องได้กินในช่วงหน้าหนาวคืนนั้นเราก็แอบไปกันใช่ไหมแบบแล้วกลับดึกด้วย
อ่าฮะ เราบอกเขาแล้วว่าแบบเฮ้ยไม่เอาไม่ไปเราไม่เราไม่กินอะไรอย่างเงี้ย
ใครพาไปเนี่ย
เอาก็บอกว่าหิวมากไงแล้วก็เออไก่ทอดละกันอยู่ไม่ไกลมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมไปไปร้านเบียร์นะนะครับ
มันเดินไกลไงไอ้ยหิวน้ำแหละใช่ไหม
อ๋อก็ถือว่าเป็นเมาแรกนะที่ที่เสี่ยงด้วยนะ
ซึ่งกิ๊กต้องไม่เมาแรกสิเพราะไปเรียนก่อนตั้ง
สิบปี
อ่า เรื่องสิบปี
ตอนนั้นก็คือหนักกว่าก็คือเรียนอยู่ <laughs> กินหลังหอเลยค่ะ
นิสัยไม่ดี
มันเป็นเซเว่นใช่ไหมเซเว่นของเขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเอ่อเป็นโต๊ะ
บอกแล้วไม่ใช่คนดี <laughs> อ่าฮะ
ให้นั่งอยู่ข้างหน้าเซเว่นซื้อแบบมาม่าซื้อรามยอนแล้วก็แบบพวกต๊อกอะไรเงี้ยมานั่งกินตรงนั้นได้เลยเราก็คือแบบกินไปแค่แบบแก้วเล็กๆใช่ไหมอันเดียวแล้วก็ขาพับไปเลย
อ่าอ่า อืม อ่า
รักแรกในเกาหลี
หู
โอ้ตายแล้ว
รักนี่คือ อาจจะไม่ได้สมหวังสองฝ่าย
อ่า
รักสำหรับเรา
มีแต่ทะเลาะเบาะแว้ง
<laughs> เดี๋ยว First Love ในเกาหลีเนาะก็จะเป็นที่อีแทวอน
เฮ้ย
<laughs> ก็ไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็แลกคาโทกันอะไรอย่างเงี้ยอ่า
แรกแรกอะไรนะ
คาโท
เออโอเค
ก็กกระทอกฮะเออก็แลกแลกกันอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันแต่ว่าการคุยของเราเนี่ยมันเป็นในลักษณะของแบบเฮ้ยแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันมากกว่าก็คุยกันมามาสองปีเลยนะฮะพอมีครั้งหนึ่งก่อนโควิดเขาบอกเขาจะมาไทยแล้วเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะพาแฟนเขาไปด้วย
อ่า
จบไป
บล็อกเลย
หลังจากรักแล้วร้องไห้ครั้งแรกในเกาหลีเรื่องอะไร
โอ้โห
โอ้โห น่าจะเรื่องเดียวกันแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เล่าก่อน เออเดี๋ยวเล่าก่อนดีกว่า
เอา เราสกินแล้วก่อน
ก็คือตอนไปทำงานเนี่ยแหละ
อ่า
ก็คือเดินทางคนเดียวครั้งแรก อากาศประมาณแบบติดลบห้าองศา ต้องไปทำงานที่โรงพยาบาล อินเทอร์เน็ตก็ยังไม่ได้เปิดไป ตอนนั้นด้วยความชะล่าใจว่า เฮ้ยเดี๋ยวไปหาเอาแถวนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอลงเครื่องปุ๊บโอเคนั่งบัสมาถึงใกล้ๆโรงพยาบาลแล้วแหละ ก็คือหาโรงพยาบาลไม่เจอ เดินอยู่ประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งนึกอารมณ์เหมือนแบบคนที่ไม่ได้นอนบนเครื่องเราได้ไหมข้าวก็ยังไม่ได้กินแล้วหนาวมากแล้วแบบอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเดินลากกระเป๋าแบบว่ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่อะแล้วก็เดิน
อ่า
ร้องไห้จ้ะ อยากกลับบ้านแล้ว มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
คิดคิดว่าอยู่ในซีรีส์แหละบางทีอ่ะ
จริงแล้วก็แบบก็คือขณะเดินอยู่ก็บังเอิญมีคุณลุงท่านหนึ่งน่าจะเพิ่งเอ่อออกจากร้านดื่มร้านหนึ่งแถวนั้น
อ่า อ่า เพิ่งดื่มมา
มี
ใช
อ่า
ขยุมอะไรอีกไหมคุณลุง
่
ไม่
อ่ะไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่ขยุ่มนะ
รอบนี้มิดชิดดีค่ะเพราะว่าน่าจะหนาวคุณลุงเดินมาพอดีแล้วเราก็ถามทางอะไรเงี้ยคุณลุงก็เลยเดินมาส่งเอออันนี้ก็เป็นหนึ่งในความประทับใจนะที่แบบมีความเศร้าปนอยู่
อืม ก็ขอบคุณคิมก็ก็แบบช่วงไปทำงานแหละคราวเนี้ยแบบไปทำงานแบบนานมากแล้วคราวเนี้ย คิดถึงแบบคิดถึงอาหารไทย
อ๋อ เฮ้ยนึกว่าคิดถึงแม่
นี่ออกแนวหิวหรือเปล่า
หิวจะ
โอ้
คือแบบ
ร้องไห้
แน่เลยค่ะ
อาหารก็ต่างวัฒนธรรมก็ต่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเอ้ยคิดถึงเมืองไทยอะไรเงี้ยก็แอบร้องไห้แล้วเราก็คิดเลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวชวนครอบครัวมาอยู่นี่เลยดีกว่า
อืม เฮ้ย
หรือสร้างครอบครัวที่โน่นเลย
อุ้ย
อุ้ย
น่าสนใจนะ
ก็สร้างครอบครัวกับรักแรกไป
เออ
อุ้ยเขาก็บอกเลยเขามีแฟนแล้ว
เขามาเขามาพร้อมแฟน
จะร้องเอาเนี่ยจะร้องไห้อันนี้ด้วยเนี่ย
พอเราไปทำงานแล้วก็ต้องเจอคนเยอะๆเจอลูกค้าเยอะๆอะไรเงี้ยจำเคส
อืม
อืม
แรกของตัวเองได้ไหม
จำได้พี่เขาน่ารักแหละเขาแบบน่ารักเลยคุยง่ายอย่างเงี้ยค่ะเคสปรับโครงหน้า
อืม
ซึ่งเราคุยกันไว้ก่อนแล้วว่าเออเนี่ยแล้วหลังทำหน้ามันจะบวมประมาณอ่าหนึ่งเดือนสามเดือนนะอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวหกเดือนจะเข้าที่หนึ่งปีก็จะแบบ
อืม
perfect แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยคุยกันตกลงเรียบร้อยแล้วพอออกจากห้องผ่าตัดปุ๊บเข้ามาในลิฟต์เจอกระจกเอ๊ะทำไมหน้าพี่ยังไม่เล็กเลย
อืม
นี่เลยเคสนี้ <laughs> แล้วเราก็เลยแบบ
เปิดเคด้วยนะ
เออคุณพี่ หนูว่ามันน่าจะต้องบวมก่อนนะคะแต่นั้นเราก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่
<laughs> อ่าอืม
ลูกค้าก็เข้าใจดีอะไรเงี้ยอืมก็พาไปกินข้าวช้อปปิ้งอะไรกันตามปกติ
เคสแรกของคุณคิมอ่ะจะเป็น สามเคสแรกมากกว่าคุณคิมไปไปไปโปรเจกต์แรก
อืม ก็คือเกทับฉันไปเลย
ใช่แบบ เคสเดียวคุณทำไม
<laughs>
มาแต่คุณคิมไปถ่ายโฆษณา
อืม
อ่าแล้วคราวนี้แบบต้องพาโมเดลบินไปถ่ายที่เกาหลี
อ่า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 
ซึ่งก็ถือว่า เป็นการผ่าตัดทีเดียวแบบอ่าช่วงเดียวกันอ่ะ
สี
สะอ่ะสี่เคสใช่ไหมอ่ะสี่เคส
่ อืม
แล้วคิดดูว่าเราต้องดูแลสี่เคสพร้อมๆกันอ่ะ
อืม
ใช่
แต่ว่าน้องๆคือน่ารักมากคือบวมแล้วน่ารักนะเหมือนแบบอะไรนะเทเลทับบี้เหรอ
เดี๋ยวพี่
<laughs> มันมีรู้อยู่นะแต่แบบ
ได้เหรอไม่ได้มั้ง
<laughs> เนี่ยน้องมาดูน้องโกรธแล้ว
ทำอะไรกันบ้างสี่เคส
โครงหน้าก็ม
โครงหีน้าตาจมูก
อืมฉีดไขมันแล้วหลังจากผ่าตัดเสร็จนะฮะคือแน่นอนอาการบวมมันมันต้องมีการแบบ
ใช่
เจ็บนิดนึงอยู่แล้วเนาะเจ็บบ้างระบมบ้างอะไรเงี้ยแต่คือเราก็ไม่หยุดถ่ายโฆษณาเลยจ้ะ
อืม
ไปหมดเลยแบบชายแดนก็ไปตอนนั้นอะ
อืม อืม
ไปตามรอยซงจุงกิ ไปทุกที่ของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สนุกดี
อืม
สิ่งที่สำคัญเลยคือคุณหมอด้านศัลยกรรม
อื
อืม
คุณหมอท่านแรกที่เราได้ร่วมงานด้วย
ม
จำได้ไหม
จำได้ก็คือเคสโครงหน้าที่บอกก็จะเป็นตอนนั้นเป็นคุณหมอโอชางยอนค่ะโรงพยาบาลบาโนบากิ
อ๋อ อืมคุณหมอโอใจดีน่ารักของคุณคิม
อืม
เป็นคุณหมอ รู้สึกคุณหมอช่วยป่ะที่อ่าคุณหมอช่วย
ใช่ใช่ใช่
ทำไมเราต้องคอยหันไปถาม
ซึ่ง เราไปด้วยกันตลอดอะคุณหมอเช
เออ
นะฮะก็น้องๆได้กรี๊ดกันมากน้องๆแบบหุ้ยหมอหล่อมากเลยคือเป็นคุณหมอที่แบบได้ร่วมงานกันครั้งแรกอะไรเงี้ยอย่างหนึ่งที่ที่ทำให้เราแบบจำมาตลอดเลยคือในระหว่างการผ่าตัด
อืม อืม
มีน้องโมเดลเคสหนึ่งละเมอ พูดขึ้นมาว่า you are smart อะไรอย่างเงี้ยแบบทั้งที่แบบตอนนั้นคือ
อืม
น้องไม่มีสติอะแล้วแต่ว่าน้องสามารถพูดชมหมอได้อะเออแปลว่าหมอต้องหล่อจริงๆนะ
อ่า ใช่ แบบฝังใจเนาะเอาไปละเมอ
<laughs> ฝังใจอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเกี่ยวกับศัลยกรรมกับโรงพยาบาลกับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โดยรวมแล้วเนี่ยประทับใจอะไรยังไงบ้างอะ
จริงๆประทับใจในช่วงเวลาที่ได้อยู่แบบคนไข้อย่างเงี้ยมากกว่าว่าเหมือนแบบแต่ละคนคือเหมือนเหมือนเราได้เรียนรู้อะไร
อืม
ไปมากกว่าแค่ความรู้ในด้านศัลยกรรมเออเราได้รู้จัก
อืม
อ่าคนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนที่คุณคิมประทับใจเริ่มกินอีกแล้วอ่ะ
อ้าว
ไม่
เฮ้ยฉันอุตส่าห์แบบดูสวยเลยนะ
แต่
<laughs> ทำไมกินอีกแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ใช่เรื่องกินโดยตรงแต่คือว่าเออเราทำงานร่วมกับหลายโรงพยาบาลใช่ไหมฮะแล้วคราวเนี้ยแต่ละโรงพยาบาลอ่ะคือดูแลเราดีมากคือแบบ
อืม อื
take care ทุกอย่าง
มอืม
เอ่อผู้อำนวยการนะแบบถึงขั้นแบบให้ให้ให้แบบ credit card ของของผู้อำนวยการมาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ไปทุกครั้งที่มีการประชุมงานหรือคุยงานกันเงี้ยโรงพยาบาลจะถามตลอดว่าทานข้าวหรือยังเดี๋ยวไปทานข้าวกันนะแล้วคิดดูว่าคุณคิมอ่ะประชุมกับ
แล้วเราตอบว่าอะไร
ยัง
ทุกครั้ง
<laughs> ทุกครั้งแล้วคิดดูว่าแบบบางทีคุณคิมมีประชุมแบบสามสี่วันวันหนึ่งอ่ะคุณคิมก็ต้องกินแบบแทบทุกมื้อเลยอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ อ๋อ
ก็เลยไม่ชอบ
ก็เลยประทับใจ ไม่คือด้วยความที่ว่าพอโรงพยาบาลนะฮะที่เกาหลีคือเขาแบบค่อนข้างแบบ enjoy แล้วก็ happy กับทาง OppaMe มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทางเราก็ทำงานด้วยกันแบบด้วยมิตรภาพจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูแลเราดีแล้วก็ดูแลดีเช่นกันอ่าสำหรับอ่าทางเรานะครับก็ค่อนข้างมีประสบการณ์แล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานเนี่ยอยู่กับเกาหลีเนี่ยมาค่อนข้างยาวนานมาก
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาปรึกษาศัลยกรรมหรือการไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีเนี่ยก็สามารถแบบไว้วางใจให้ทางเราเนี่ยดูแลให้ได้
มั่นใจได้เลยใช่เพราะว่าการไปเกาหลีของเราแต่ละครั้งเนี่ยน้อยมากเลยที่จะอยู่แบบนอกโรงพยาบาล
ใช่ครับ อ่าใช่
ก็มีแค่โรงพยาบาลกับร้านอาหารสองอย่างเท่านั้นเอง
ถูกต้องนะฮะโอเค
<laughs> นะคะก็ดูได้ว่าใครอยู่โรงพยาบาลใครอยู่ร้านอาหารนะคะ <laughs> ใช่ไหม
ใช่อะ <laughs> ก็เดี๋ยวแกก็ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะครับแต่ก็สามารถกด subscribe นะครับที่ช่อง Oppa Me ที วี ครับไว้พบกันใหม่นะครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
OppaMe พร้อมดูแลทุกความสวย